มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับสาย H นะคะ เจ้า Honda Jazz จี อี นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นะจ๊ะ ใครกำลังตามหาอยู่บ้างยกมือขึ้น จะบอกว่าคันนี้รายได้ หมื่นห้าพัน ก็เป็นเจ้าของคนเดียวได้แล้วนะนะคะ ได้ผ่อนแจ๊สสบายๆ ไม่ต้องดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะกับเรานะคะ เรามีขับฟรี หก เดือนนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเครดิตนะคะ หรือว่ามีเครดิตดีเราก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยกันทั้งหมดเลยนะจ๊ะ สำหรับด้านข้างค่ะ เราใส่ล้อเดิมศูนย์นะคะ แล้วก็ยางใหม่มิชลินมาให้ นี่เลยจ้านะคะ กระจกเป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ กันสาดของเขานะคะ ก็เป็น New Jazz ตรงรุ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งลายเคฟลาด้านข้างประตูด้วยนะจ๊ะ มือจับค่ะเป็นโครเมียมแบบนี้เท่ๆนะคะ นี่ค่ะ ฝาน้ำมันก็เป็นแบบว่า made for Jazz นะคะ ด้านหลังนะคะ มุมนี้นะคะ ก็หล่อๆเลยนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์ มีเสาอากาศนะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์หลังนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ จุดด้วยกันนะคะสำหรับปลายท่อของเขานะ เป็นปลายท่อไทเทด้วยนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ ดูกันที่ห้องสัมภาระกันบ้างว่า กว้างขนาดไหน จุใจหรือเปล่า นี่เลยนะคะ ห้องสัมภาระนะคะ ก็จะมีแผ่นรองยางนะคะ Honda ตรงรุ่นเลยนะ อย่างดีนะคะ อย่างดีนะคะ มีช่องวางของให้ด้วยนะจ๊ะ ด้านล่างเราใส่อุปกรณ์ เอส โอ เอส และยางอะไหล่ไปให้แล้วนะ ในส่วนของตัวน็อตค่ะ เป็นน็อตเดิมๆนะคะ ศูนย์เลยนะ สีเดิมนะคะ รถไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องหรือจมน้ำมาแน่นอนนะคะ อันนี้รับประกัน มาดูเบาะกันนะคะว่าพับแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เบาะก็สามารถพับเรียบได้ วันนี้มีขนของเยอะก็สามารถพับลงไปได้เลยนะคะ เบาะสามารถปรับแยกได้นะ มีที่นั่งผู้โดยสารให้ ใส่ของก็ได้ด้วยนะคะ ทำพร้อมกันได้ทั้งสองอย่างคือดีนะคะ ไปดูกันที่ด้านในเลยดีกว่าค่ะ คันนี้เป็น Jazz จี อี นะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ เราจะทำสปาฆ่าเชื้อทุกอย่างให้หมดเลยนะ ให้ดูกันนะ คันนี้เป็นเบาะหนังดำ ด้ายแดงมาให้นะจ๊ะ พวงมาลัยค่ะ มี H แดงนะคะ ตรงกลางด้วยนะ ในส่วนของคอนโซลค่ะ คอนโซลก็จะเป็นแบบคลาสสิกนะคะ คลาสสิกมากๆนะคะ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นี่นะคะ แกะออกตรงนี้ นี่เลยนะคะ ไม่ใช้ก็ปิดกลับไว้เหมือนเดิมได้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะต่างๆนะ ไว้เชื่อมต่อได้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะคะ ช่องแอร์เป็นรูปทรงนี้เลยทุกคนนะคะ นี่ตรงนี้มีเก๊ใส่ของด้วยน่ารักอ่ะนะคะ นี่นะคะ เปิดได้ด้านบนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้ว มีเก๊ใส่ของนะ คันนี้มาพร้อมกับ book service นะคะ ปุ่ม power outlet นะคะ ไม่ใช่ปุ่มสีปลั๊กเสียบนะคะ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีเก๊ใส่ของแบบหลายชั้นมากเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะทุกคนนะคะ มีที่วางแก้วให้สองตำแหน่งนะ ก็เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะคะ ด้านบนค่ะหลังคาก็เป็นสีเบจแบบนี้นะคะ นี่นะไฟนะคะก็เปิดปิดได้นะคะ เปิดปิดได้ตรงนี้เลยนะคะ เอาล่ะนะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถแบบอารมณ์แบบเท่ๆนะคะ สปอร์ตสปอร์ตนะคะแจ๊สคันนี้ก็ตอบโจทย์ทุกคนได้นะนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะ รายได้ หมื่นห้าพัน ไม่มีเครดิตออกคนเดียวได้ ส่วนคนที่มีเครดิตคันนี้ผ่อนเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกนะคะ นี่สำหรับด้านหลังนะ ก็มีที่ว่างให้นั่งแบบนี้นะคะ รถสะอาดสะอ้านนะ ทำความสะอาดมาให้แล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถจองออนไลน์กันมาได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เราจะบอกว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่สำหรับใครที่ไม่อยากออกจากบ้านช่วงนี้นะ ฝนตกบ้างแดดออกบ้างนะคะ โควิดบ้าง ไม่เป็นไรนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีทั่วไทย เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ทั่วไทย ทุกอย่างจบศูนย์บาทนะคะ ก็จองรถกันได้เลยนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ เรานะคะมีบริการดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนขายหลังกันขายนะคะ ดูแลให้หมดนะคะ ทุกอย่างดูแลให้อย่างดีนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ คอมเมนต์บอกกันด้วย เป็นยังไงบ้าง ถูกใจวัยรุ่นหรือเปล่านะจ๊ะ โอเค ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ Jazz จี อี ปี สองพันสิบสาม นะคะ รถปี สองพันสิบสาม ที่ใหม่เอี่ยมทุกจุดจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ